พึงตั้งสติ ระลึกรู้ตัวทั่วพร้อม ปรับกายปรับใจให้สบาย ทำกายให้คลี่คลาย ทำใจให้ปล่อยวาง หายใจเข้าออกอย่างสบาย หายใจอย่างไม่ติดขัด หายใจเข้า ออก ผ่อนคลาย ปรับสภาพของการหายใจให้สบาย จะมีสติตามระลึกรู้อยู่ เวลาหายใจเข้า ท้องรู้สึกพอง หายใจออกท้องยุบ ตั้งสติเข้าไปสังเกตระบบการหายใจ หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ หายใจอย่างสบาย ปรับผ่อนคลี่คลายลมหายใจ ให้สบาย พร้อมสังเกตความรู้สึก ความสบาย ความไม่สบาย หายใจเข้ารู้สึก สบาย หายใจออกรู้สึก เป็นสุขเป็นทุกข์ในขณะหายใจเข้าออก ความสบายความไม่สบาย เป็นเวทนาขันธ์ เป็นนามธรรม อยู่ที่กาย ลมหายใจ เป็นรูปธรรม หายใจเอารูปลมเข้าไป รูปดินรูปน้ำรูปไฟรูปลม ฉะนั้นลมก็ไปทำให้ตึง หายใจเข้าไปเนี่ยลมเข้าไป หน้าอกหน้าท้องก็ตึง ลักษณะของลมจะเป็นอย่างนั้น เมื่อกระทบกายจะทำให้รู้สึกตึง เมื่อลมหายใจออกไป ความตึงลดลงก็รู้สึกหย่อนคลาย การเข้าไปสังเกตลักษณะความตึงความหย่อน เป็นการลักษณะ สังเกตลักษณะของรูปลม รูป วาโย เป็นรูปปรมัตถ์ ที่มีความแตกดับเสื่อมสลาย เวลาหายใจเข้าไปก็มีทั้งไฟเข้าไปด้วย ไฟน้อยก็ เย็น ไฟมากก็ร้อน เมื่อร่างกาย สูดลมหายใจเข้าไป ไปเผาผลาญ ความร้อนมากขึ้น เวลาหายใจออกก็จะรู้สึกอุ่นๆมีความอุ่นๆที่โพรงจมูก หายใจเข้ารู้สึกเย็นหายใจออกร้อนกว่า นั่นก็แสดงว่าเวลาหายใจเข้าเนี่ยหายใจเอาธาตุลมก็ธาตุไฟเข้าไปด้วย ธาตุดินก็มีอยู่ หายใจเอาดินเข้าไปด้วย จึงรู้สึกกระทบกระแทก เวลาหายใจแรงๆกระทบโพรงจมูก ที่มันรู้สึกกระทบกระแทก ว่ามีธาตุดินอยู่ ในปรมาณูหนึ่งหนึ่ง ที่เล็กที่สุดมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า เป็นรูปที่แยกจากกันไม่ได้ มันจะมีทั้งดินทั้งน้ำทั้งไฟทั้งลม สีกลิ่นรสอาหารอยู่ในนั้น และสังเกตลักษณะของความร้อนความเย็น ลักษณะความตึงความหย่อน หรือไหว ถ้ามันตึงมากก็ไม่สบายร้อนมากก็ไม่สบาย เป็นเวทนาเกิดขึ้น ถ้ามันพอดีก็รู้สึก ทุกข์น้อยเรียกว่าสบาย จริงๆแล้วมันมีแต่ทุกข์ ร่างกายเนี่ย หายใจเข้าหายใจออกนะ มันเป็นทุกข์อยู่ตลอด เราว่าสบายที่จริงก็ยังทุกข์อยู่ เพียงแต่ทุกข์มันลดลงเราก็ว่าสบาย สังเกตดูว่าหายใจเข้าเนี่ย หายใจเข้าสบายไหม จะสบายก็ไม่ต้องหายใจออก ลองสังเกตดูซิว่าถ้าไม่หายใจออกมันเป็นยังไง มันทุกข์ทุกข์ขนาดหนักทุกข์ทนไม่ไหวจริงๆ ยังต้องหายใจออกมา หายใจออกมาสบายไหม ถ้าสบายจริงก็ไม่ต้องหายใจเข้า มันไม่สบาย เพียงแต่เริ่มใหม่ๆมันก็ยังชั่ว ทุกข์มันน้อยหน่อย พอท้ายๆมันก็มากขึ้นทนไม่ไหว ก็ต้องหายใจเข้าไปอีก ตอนหายใจใหม่ๆ ก็ ค่อยยังชั่วขึ้น ท้ายๆก็ทนไม่ไหวอีก ก็ต้องหายใจออกอีก ดังนั้นมีทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นดับไป เรียกว่าทุกข์มันมากมันน้อยเท่านั้นนะ ความสบายเป็นเพียงแต่ทุกข์มันลดลงหน่อย จริงๆยังเป็นทุกข์อยู่เท่านั้น ต้องแก้ทุกข์กันอยู่ทุกขณะ ที่ต้องหายใจเข้าออกนะเพราะมันต้องแก้ทุกข์กันอยู่มันทนไม่ไหว ชีวิตเรามันมีปัญหาต้องแก้ทุกข์กันอยู่ตลอดเวลา มันจะตายอยู่ตลอดเวลาถ้าเกิด ไม่ยอมหายใจออกมันก็ตาย ไม่ยอมหายใจเข้าขึ้นมาก็ตาย ความเป็นความตายมันอยู่ หมิ่นเหม่มาก หายใจเข้าออกเนี่ย ถ้ามีอะไรไปอุดตันมันก็ ชั่วแป๊บเดียวก็ตาย มันเหมือนเครื่องยนต์ที่ต้องทำงานตลอด เครื่องมันดับเมื่อไหร่ก็ตาย ต้องสูบลมเข้าต้องคลายลมออก หัวใจก็ต้องเต้นอยู่ทำงานอยู่ตลอด อวัยวะทุกส่วนต้องทำงานกันตลอด เป็นเหมือนโรงงานเป็นเหมือนเครื่องจักร ขัดข้องอะไรขึ้นมาก็จะตาย จะดับมันเครื่องมันจะดับ ชีวิตมันล่อแหลมอยู่อย่างนี้ แล้วเราจะนั่ง เราจะมัวหลง เพลิดเพลิน มัวหลงโลภโกรธหลง มัวโกรธคนนั้นเกลียดคนนี้อยู่ ปัญหาใหญ่ของชีวิตกำลังเผชิญอยู่ ไม่ใส่ใจ มัวไปใส่ใจเรื่องไร้สาระ ฉะนั้นเรามาใส่ใจกำหนดพิจารณาขณะนี้ เพื่อให้เกิด สติปัญญา หาทางหลุดพ้น ที่ไม่ต้องมาหายใจกันอยู่ตลอด สังเกตดู ความรู้สึกเป็นปรมัตถธรรม ความสบาย ความไม่สบาย ความกระเพื่อม ความตึงๆหย่อนๆไหวๆอย่าไปเผลอจ้อง เผลอจ้องก็ไปเพ่งไปเบ่ง ว่าเบ่งก็เคร่งตึงอึดอัดขัดเคือง จิตเนี่ยถ้าจ้องไม่ได้ถ้าจ้องมาสะกดอวัยวะ ทำให้ส่วนนั้นมัน ไม่คลี่คลาย ดูยังไงที่ให้ ไม่ให้ไปสะกด ดูลมหายใจอย่าไปสะกดลมหายใจ อย่าไปสะกดอวัยวะ การทำงานของการหายใจ ให้ปอดเขาขยายได้ตามปกติ ถ้าเราไปสะกดก็คือเรา เหมือนเราดูละครเราก็ไปกำกับตัวละคร ไม่ได้ทำหน้าที่ดูเฉยๆ ให้ร่างกายเขาเป็นไปของเขาเอง เขาจะหายใจช้าเร็วแล้วแต่เขา จิตเพียงแค่ดูเฉยๆ อย่าไปจัดแจง อย่าไปบังคับ เมื่อจิตมันตามรู้อยู่ต่อเนื่อง มันจะเกิดสมาธิ ความสงบใจ ลมหายใจเบาลง น้อยลง ละเอียด ถ้าลมละเอียดมันก็จะไม่เสียดแทง ลมมันหยาบมันก็เสียดแทงหน้าอก ถ้าลมละเอียดก็จะสบายขึ้น ยังสังเกต <coughs> ความรู้สึกขยายไปทั่วตัว อย่าลืมเรื่องปล่อยวางไว้เสมอ สอนใจหัดใจปล่อยวางปล่อยวาง ทำใจไม่เอาอะไร ปฏิบัติไม่ใช่เพื่อจะเอา มาปฏิบัติเพื่อละ เพื่อสละ เพื่อปล่อยเพื่อวาง ถ้าเอาก็หนัก ผลักก็ไม่พ้น วางกลางว่างว่าง ไม่มีตัวไม่มีตน จึงหลุดจึงพ้นจึงถึงนิพพาน จงทำใจไม่เอาอะไรทั้งหลาย ทำใจให้ไร้อยาก หยุดใจให้ไร้อยาก จิตยังทะยานอยาก จะเอาให้ได้จะเอาสงบ เป็นตัณหา จิตมันก็ไม่ลงตัว ต้องระวังตัณหามันแทรกเข้ามาเรื่อย รู้ตัว ปรับจิตปรับใจ ให้ปกติ รู้ก็สักแต่ว่ารู้ไม่ต้องหวังอะไร ไม่เอาอะไร ยังไงก็ได้ทำใจอย่างนั้น สงบก็สงบไม่สงบก็ไม่ได้ว่าอะไร ไม่สงบจังก็ดูความไม่สงบ คิดก็ไม่ว่าอะไร ก็ดูความคิด อะไรจะเกิดจะเป็นอะไรยังไงก็ไม่ว่าอะไร ยังไงก็ได้ทำใจยังไงก็ได้ จะปวดจะเมื่อยก็ไม่ว่าอะไร จิต ที่เข้าไปรู้รู้อย่างปล่อยวาง รู้อย่างสักแต่ว่ารู้ ไม่ว่าอะไรไม่ทำอะไรให้เป็นอะไร อะไรจะเป็นไปก็ให้เป็นไป ไม่ว่าอะไรยังไงก็อย่างนั้น หรือว่าสักแต่ว่า เมื่อเราดูเด็กมันเล่นนกคูกันเนี่ย ถ้าเราไปนึก ว่าอะไรมันก็กลุ้ม ถ้าเราปลดใจช่างมัน มันจะเล่นก็เล่นมันจะนกคูก็นกคู เราดูมันเฉยๆอันนี้ก็เหมือนกันเราดูในสังขารร่างกายจิตใจ เราก็ดูอย่างไม่ว่าอะไร จะเป็นอะไรก็เป็นยังไงก็เป็นไปไม่ได้ว่าอะไร อย่าไปบังคับให้มันนิ่งอย่าบังคับให้มันสงบ สิ่งใดจะเกิดก็ให้เกิดสิ่งใดจะดับก็ให้ดับ หยุดรู้ยอมรับ และบังคับไม่ได้ ยอม จิตที่มันยอม มันจะวางมันจะปล่อย มันจะเบา จิตมันจะเบาใจขึ้น มันจะผ่องใสเบิกบานขึ้น เมื่อจิตผ่องใสก็รู้ความผ่องใส จิตจะเอามันก็เศร้าหมอง ก็ดูความเศร้าหมองด้วยความปล่อยวาง สังขารร่างกายมันมีทุกข์เท่านั้น ปวดตรงนั้นตึงตรงนี้แข็งตรงนั้นเมื่อยตรงนี้ ก็รู้ก็อย่าไป กระวนกระวายกับมัน จิตวางเฉยจิตปล่อยวาง เบา ปลดปลงลงวาง ว่างสบาย นะประคับประคอง ให้เป็นปัจจุบัน